สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูวัยเก๋าอีกเช่นเคยนะครับ ก็จะเป็นการต่อยอด นะครับการเป็นการต่อยอด วิดีโอที่เคยทำไว้เป็นระบบเช็คชื่อนักเรียน ด้วย Google Form นะครับ แล้วเราก็เช็คชื่อเสร็จเรียบร้อย ข้อมูลก็จะมาเก็บอยู่ใน Google Sheet นะ แล้วเราก็ใช้ App Script นะช่วย ในการค้นหาเป็นรายบุคคล นะถ้า Google Sheet เนี่ยก็จะเป็นการสรุป นักของนักเรียนทั้งหมดของทุกคนเลยนะเหมาะสำหรับฝ่ายปกครองหรือครูที่ปรึกษาผู้ปกครอง ครูที่ปรึกษานะเอาไว้ดูได้ แต่ App Script ก็เหมาะสำหรับนักเรียนและก็ผู้ปกครองที่จะดูเป็นรายบุคคลนะครับ ทีนี้ก็จะมี ความสะดวก แต่ก็จะมีปัญหาอยู่นิดนึงก็คือว่า ในการเช็คข้อมูล นะครับ ในการเช็คข้อมูลนั้น เดี๋ยวดูนะครับ เราได้ทำลิงก์ไว้ ได้ทำลิงก์ไว้นะครับ เราก็เลื่อนหาเนาะ เราก็เลื่อนหานะครับ ก็ เราทำ ไลน์กลุ่มไว้ก็คือเช็คชื่อเนี่ย เวลาเราจะเช็คชื่อแต่ละครั้ง เราก็จะต้องมาเลื่อนหา เนี่ยเราเจอละ นะเช็คชื่อดูสิการมาเรียน เราก็คลิกเข้าไป แล้วเราก็มาดูว่า เอ๊ะ เราจะเช็คชื่อห้องไหนเห็นไหมครับ แต่ละห้องก็จะมีเช็คชื่อ ดูสถิติการมาเรียนระบบตรวจสอบนะ เราก็เลื่อนหาอย่างเงี้ยนะครับนะ อ่า แล้วเราก็คลิกมีกี่ห้องเยอะแยะ เราก็ทำให้เกิดความไม่สะดวก นะ ความไม่สะดวกในการที่จะใช้ เราก็จึงเอาอะไร เขียนแอปขึ้นมาเพื่อคลุมทั้งหมดนี้ในแอปเดียว นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วิธีการทำของแอป เราจะใช้ Kodular นะในการสร้างแอป เราก็คลิกเข้าไปที่ Create App เสร็จแล้วเราก็เลือกนะครับว่าเราจะเข้าด้วย Google ไหนนี่ผมเข้ามาเรียบร้อยละนะครับ ก็จะมีตัว เดี๋ยวนี้ นะครับ เดี๋ยวดูว่าเว็บแอปแอปสิวัตรแอปสิวัตรตรงนี้นะครับ เราก็คลิกเข้าไป เดี๋ยวดูนะครับว่าเวลาเราทำนั้น จะทำอย่างไรใครที่มีพื้นฐานเกี่ยวกับ Kodular ก็สามารถดูเป็นแนวทางได้นะครับ ลงมาแล้วนี่คือหน้าจอหน้า หน้าจอของโปรแกรม Kodular ที่สร้างไว้นะครับ ก็ทำอันนี้เราก็มารวมไว้ในแอปนี้เลยหน้าข้างหน้าก็เป็นสอง สองทับสาม สองทับสี่ สอง ทุกห้องที่ ที่เราทำไว้ ในซีนอันนี้คือเป็นเหมือนกับหน้าแรกนะครับถ้าในซีนต่อไปเช่นห้องสองทับสามจะเป็นอย่างไรห้องทับสามก็เห็นไหมเราก็เอาลิงก์พวกนั้นนำมาใส่ไว้เช็คชื่อมาเรียนดูสถิติการมาเรียนดูสถิติรายบุคคลกับหน้าแรก อีกห้องหนึ่งก็เหมือนกันก็ทำเช่นเดียวกันเช็คชื่อมาเรียนดูสถิติการมาเรียนรายบุคคลนะครับ แล้วตัวตัวเนี้ยเราก็ไปเขียนบล็อกนะดูตัวอย่างบล็อกนะครับที่เราเขียนไว้เห็นไหม ให้ไปเปิดหน้าเว็บ นะไปเปิดหน้าเว็บนี้หนึ่งสอง คลิก ปุ่มนี้ให้ไปดูให้ไปดูสถิติการเรียนดูรายบุคคลอันนี้ออกจากกับหน้าแรกนะครับ เราไปดู หน้าที่เป็นเว็บ นะหน้าที่อันนี้เว็บก็คือหน้าที่เป็น Google Form นะครับหน้าที่เป็น Google Form จะเป็นแบบนี้ หน้าที่เป็น Google Form เราจะใช้ Web Viewer นะครับเราจะใช้ตัว Layout ที่เป็น View ตัวนี้ นะ แล้วก็จะเป็น View Web Viewer ตัวนี้ ลากมาแล้วก็มาใส่ Web Viewer นะครับมาใส่ ยู อาร์ แอล ตัวนี้ ยู อาร์ แอล ตัวนี้ไม่ใช่ตัวย่อนะ ไม่ใช่ที่ตัวที่ตัดให้สั้นลงนะครับเป็นตัวเต็ม นะครับก็มาใส่แค่นี้ก็เสร็จละ เราก็จะได้เว็บ เราจะได้แอปพลิเคชันรวบรวม ลิงก์ทุกอัน มาไว้ในแอปพลิเคชันเดียวเลยโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาเลื่อนหาอีกอ้าวเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับดูหน้าตาของ ของแอปเป็นอย่างไร กลับมา หน้าตาของแอปก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับแอปที่ชื่อแอปสิวัตรตรงนี้ เราก็คลิกเข้าไปดู อพอคลิกเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะปรากฏหน้าจอของ ของแอปละ อืม นะ มาเสร็จแล้วมีปรากฏตรงนี้อ่าเราลองคลิกสองทับสามดู ปึ๊บ เนี่ยก็จะประกอบด้วยเช็คชื่อมาเรียนดูสถิติการมาเรียนดูสถิติรายบุคคลกับนั่นแหละใช่ไหม โดยที่เราไม่ต้องไปไปคลิกที่ลิงก์เหมือนในในไลน์นะครับ เช็คชื่อมาเรียน ก็จะขึ้น Google Form มาที่เราทำ เห็นไหมเราก็เช็คตัวนี้เลย นะครับเราก็เช็คตรงนี้เลย อพอเช็คครบขาดลามาสายเสร็จเรียบร้อย เราก็คลิกที่ส่งเหมือนเดิมนะ สมมติกลับพอเราเช็คเสร็จส่งเรียบร้อยอดูสถิติการมาเรียนก็ได้ นะครับ ดูสถิติการมาเรียน อันนี้ก็จะเป็น นะครับเป็นทั้งหมดเดี๋ยวดูปรับปรุงข้อมูลตรงนี้ก็จะเป็นในแนวตั้งก็จะรู้เลยว่า แต่ละวันนั้นใครมาขาดสายอย่างไรบ้าง แล้วก็จะมียอดสรุปด้วยแต่ละวันเหมือนเดิม นะจำนวนเต็มเท่าไหร่มาเรียนเท่าไหร่นะครับ หรือจะดูเป็น ทั้งห้องว่าตั้งแต่ตั้งแต่เรียนมาเนี่ยนะครับตั้งแต่เรียนมาเนี่ย มากี่ครั้งขาดกี่ครั้งสายกี่ครั้งเราก็ดูตรงนี้ได้อ่า เราก็กลับหน้าห้อง ดูสถิติเป็นรายบุคคล นะครับ เดี๋ยวดูนะครับดูสถิติเป็นรายบุคคลแล้วเราคลิกเข้าไป แล้วเราก็กรอกข้อมูล ครับ ตรงนี้ ยกตัวอย่าง เอา ห้องสองทับสามนะครับก็เราดูกรอก ไอ ดี ไอ ดี ก็คือเลขที่ ให้เราคลิกที่ ไอ ดี ตรงนี้ กรอก ไอ ดี ครับ เป็นภาษาอังกฤษ ตัวเล็ก ไอ ดี เลขที่อะไรสมมติเอาเลขที่ ที่หนึ่งก็แล้วกันครับก็เป็นศูนย์หนึ่ง รหัสผ่าน นะครับ สมมตินะครับสิ พิมพ์กรอกรหัสผ่านลงไปแล้วก็เข้าสู่ระบบ เห็นไหมก็จะปรากฏชื่ออะไร มาเรียนกี่ครั้งสายอันนี้คนนี้ไม่เคยขาดเรียนเลยอ่าอย่างนี้เป็นต้นเราก็กลับหน้าห้องสองทับสามจะดูอะไรก็ได้ หรือกลับหน้าแรก เห็นไหมครับจะดูห้องต่อไปก็เช็คห้องต่อไปได้เลยเห็นไหมสะดวก โดยเราไม่ต้องไปคลิกที่ลิงก์ <laughs> เหมือนใน ในอะไร ในไลน์เมื่อสักครู่นี้นะครับเดี๋ยวดูในไลน์ เห็นไหมทุกปกติเนี่ยเราต้องคลิกเข้าไปในไลน์แล้วโอ้โหเลื่อนหานะครับกว่าจะหาเจอ หาเจอกลุ่มแล้วหาเลื่อนหานี่อีกก็ทำให้ เราสะดวกยิ่งขึ้นนะ แต่ก็อาจจะมีข้อจำกัดอยู่บ้างนะครับ ข้อจำกัดก็คือ ระบบ iOS นะเราจะใช้กับ iPhone หรือ iPad ไม่ได้แต่ถ้าเป็นลิงก์ นะเป็นลิงก์อ่ะเราสามารถใช้ iPad iPhone ได้ แต่ถ้าเราทำเป็นแอปพลิเคชันด้วย Kodular เนี่ยจะใช้ กับ ระบบปฏิบัติการ iOS ไม่ได้จะใช้เฉพาะ Android เท่านั้นอันนี้ก็คือ คือความอะไร ความเหมาะสมนะความสะดวกแตกต่างกันนะถ้าเป็นเป็นลิงก์กว่าจะเลื่อนหา ก็นานแต่สามารถใช้ iPad iPhone ได้แต่ถ้าเป็นแอปสะดวกในการค้นหาข้อมูล แต่ใช้ระบบ Android ได้ก็เลือกเอานะครับว่าจะใช้แบบไหนอาจจะใช้ทั้งสองแบบก็ได้นะครับก็ ขอบคุณครูอภิวัตรสอนสร้างสื่อหรือครูอภิวัตรวงกันหานะครับที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของ App Script เรื่องของฟอร์ม แล้วก็เรื่องของ Kodular ในการเปิดเว็บไซต์ต่างๆและหรือ ให้ความรู้อย่างอื่นๆอย่างมากมายนะครับก็ต้องขอขอบคุณ ครูอภิวัตรวงกันหาอีกครั้งนึงครับขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อ ได้รับความรู้แปลกๆใหม่ๆและทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับสวัสดีครับ